อัปเดตแล้วเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่จะมาในรูปแบบของเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เช็คแล้วก็เซฟเก็บไว้ได้เลย ซึ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็เตรียมจ่ายให้กับคนกลุ่มแรก ที่เป็นกลุ่มเปราะบาง อย่างผู้พิการแล้วก็บุคคลทั่วไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะมีการผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักอยู่แล้วตั้งแต่ต้น โดยกำหนดจ่ายเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนั้น มีมติชัดเจนที่จะโอนจ่ายให้เป็นเวลา สี่ วันต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน วันที่ ยี่สิบหก กันยายน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน และวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน จะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ผู้พิการ และผู้ที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน จะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน ลงท้ายด้วยเลขสี่ เลขห้า เลขหก และเลขเจ็ด และวันที่ สามสิบ กันยายน จะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน ลงท้ายด้วยเลขแปด และเลขเก้า เมื่อโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทันที จะซื้อหรือว่าจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้ ไม่มีข้อแม้และข้อยกเว้นใดๆ สามารถใช้จ่ายได้อย่างอิสระ และในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่สามารถจะผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ทัน ตามกำหนดการจ่ายเงินภายใน สี่ วันดังกล่าวนี้ เงิน หนึ่งหมื่น นั้นก็จะตกเป็นของรัฐตามเดิม